สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปแก้ปัญหายอดฮิตนะครับ ที่เป็นกันบ่อยก็คือปริ้นกระดาษ A4 มานะครับ แล้วไม่เต็มหน้ากระดาษนะครับ หรือขอบนะไม่เต็มคือปริ้นออกมามันได้แค่ 80% นะครับ แล้วมันมีวิธีที่แก้แบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันนะครับ ผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ติดปัญหาตรงส่วนนี้อยู่นะครับปริ้นแล้วไม่เต็มหน้ากระดาษนะครับของ A4 ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ Search นะครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ Search ตรงนี้ครับ แล้วก็มาโชว์ Search Box นะครับ หรือโชว์ไอคอนนะครับ ถ้าโชว์ไอคอนจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในที่นี้ผมจะเน้นเป็นโชว์ Search Box ละกันเนาะแล้วพิมพ์ไปเลยครับ SER นะครับ แล้วก็ V นะครับ จะเจอคำว่า Service นะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปเลยครับตรงนี้ พอคุณผู้ชมเข้ามาถึง Service ตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนหาคำว่า Windows Update นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาปิด Windows Update ก่อนนะครับผม เรามาหากันนะครับคำว่า Windows Update อยู่ตรงไหนนี่ครับ พอเจอเสร็จแล้วให้คลิกขวาครับ แล้วก็ไปที่ Property ครับ สังเกตนะครับ Service Status นะครับ สถานะตอนนี้กำลังรันอยู่นะครับ ให้เรากด Stop ครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่ Manual นะครับ ตรงนี้ครับ Status Type นะครับ ประเภทให้มาอยู่ที่ Disable นะครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นกด Apply ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อน โอเค หลังจากกดเรียบร้อยนะครับ Stop เรียบร้อยแล้ว กดโอเคครับ หลังจากที่เรากดปิด Windows Update ไปชั่วคราวนะครับ คุณผู้ชมก็มาตรงที่ Word ก่อนนะครับ มาเปิด Word เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ การที่เราปิด Windows Update นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาเปิดได้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ Service เหมือนเดิมครับ พิมพ์แบบนี้ครับ มาที่ Service แล้วก็มาหาคำว่า Windows Update เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาเปิดนะครับ อันนี้คือผมจะปิดแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับสำหรับ ใครใช้ Windows แท้นะครับ ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับ Windows แท้เพื่อความปลอดภัยใน การใช้งานนะครับ เพื่อที่จะให้ Windows Update ให้เรานะครับ เราสามารถมาเปิดใหม่ได้ ก็มากดตรงนี้ครับ มาเปลี่ยนเป็น Automatic เป็น Manual ก็ได้ครับ กด Apply ตรงนี้ครับ แล้วก็มากด Start นะครับ อันนี้ผมขอบอกกันนะครับ เดี๋ยวบางทีคุณผู้ชมไปปิดนะครับ แล้วไม่รู้จะเปิดยังไงนะครับผม โอเค หลังจากที่เราปิด Windows Update เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรากดออกครับ แล้วคราวนี้ให้เราไปที่ Word ในที่นี้ผมใช้ Word 2016 นะครับ หรือต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ ของคุณผู้ชมใช้ 2007 2012 2000 อะไรเนี่ยครับ 2013 นะครับ แต่ในที่นี้ผม 2016 ข้อ เมนูจะคล้ายกันนะครับ วิธีเข้านะครับก็คือมาที่ไฟล์ครับ มาที่ Option ครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็มาที่ไฟล์เหมือนกันนะครับ เราก็มาที่ นะครับ Option ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมาที่ Advanced นะครับ หรือขั้นสูงนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทย แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มาหาหมวดหมู่นะครับ ที่เขียนว่าพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น print นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็พิมพ์นะครับ นี่ครับ หมวดหมู่นี้นะครับ หาให้เจอนะครับ พอหาเจอให้เรามาดูตรงนี้ครับ Scroll Content for A4 หรือ8 x 11 นะครับ Page Size ถ้าใครติ๊กถูกอยู่ตรงนี้ให้เอาติ๊กถูกออกนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ อัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนของหน้ากระดาษ A4 นะครับ คือถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้เขาจะทำอัตราส่วนแค่ 80% นะครับ 80% ก็คือการที่เราสั่งปริ้นออกมานะครับ เขาจะสั่งปริ้น ออกมาเป็นมีขอบ คือมันไม่เต็มหน้ากระดาษ A4 นั่นเองนะครับ มันปริ้นออกมาแค่ 80% วิธีที่จะทำให้ปริ้นเต็มหน้ากระดาษ A4 ก็คือเอาติ๊กถูกออกตรงนี้ครับ แล้วกดโอเค นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ พอกดเสร็จแล้วคราวนี้ให้คุณผู้ชมลอง ผมแนะนำนะครับ ให้ลอง กด Ctrl P นะครับ คือคีย์ลัดในการปริ้นนะครับ นี่ครับ มันจะง่ายกว่านะครับ หรือไม่ก็มาที่ปริ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ กดปริ้น พอกดปริ้นคราวนี้ให้เราเลือกเลยครับ ว่าเราใช้ตรงนี้นะครับ ต้องมาเช็คให้ตลอดนะครับ ว่าเราเชื่อมกับเครื่องปริ้นไหม เครื่องกดปริ้นได้เลย พอกดปริ้นนะครับ กระดาษ A4 จะออกมาแบบเต็ม หน้ากระดาษ A4 แน่นอนนะครับ ถ้าเราไปปิดตรงอัตราส่วนเนาะ แล้วก็ปิดอัปเดตนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ผมที่ผมมาแนะนำกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนติดปัญหาที่ว่าปริ้นออกมาแล้วไม่เต็มหน้ากระดาษ A4 นะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ยังไงหรือได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอหน่อยนะครับ เพื่อจะเป็น feedback นะครับเราก็จะทำให้ผมรู้ว่าวิธีนี้ได้ผลนะ แต่ถ้ายังมีไม่ได้นะครับ ผมก็จะมาบอกนะครับ ผมวิธีที่จะแก้ปัญหา ต่อๆไปนะครับ หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ วิธีที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปวิดีโออะไรหรือคอนเทนต์อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ